สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลนะคะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วจ้า บัดนี้ก็ฮอดเวลารีวิวแบบเต็มๆ จ้า นี่ แม่นุชสิเว้าให้ฟังว่ามื้อนี้แม่นุชได้ของมาหลายอย่างเลยจ้า นี่ ได้หมากนาวมา ปกติกินแต่เลมอนที่เป็นหน่วยเหลืองๆ หน่วยใหญ่ๆ ส่ำกำมือแบบนี้ มื้อนี้ไปพ้อหมากนาวลดราคาแหมจ้า ไปพ้อ ได้มาหลายอย่าง ได้พริก ได้มะเขือ ได้ขมงขมิ้น ได้ผักชีเนาะ เดี๋ยวแม่นุชก็สิเอามารีวิวให้เพื่อนๆ เบิ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายภาพรวมให้เบิ่งหลังจากที่แนะนำนู่นนี่นั่นไปแล้ว วันนี้ก็รีวิวกันแบบเต็มๆ ได้หน่อมงหน่อไม้ เกล็ดขนมปังจ้ะ เพราะว่าต้องไปตุนของก่อนสามีสิไปเฮ็ดงาน รอบนี้ไปประมาณ 9 มื้อ รอบที่แล้วไปเป็นเดือนจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่นุชได้อิหยังมาแหน่จากร้านแขกหรือว่าร้านเอเซียจากเมืองเบอร์เกน นอร์เวย์ ไปดูกันค่ะ จ้า ทีนี้ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าแม่นุชได้อิหยังมาแหน่จากร้านแขกเมืองเบอร์เกน นอร์เวย์เนาะจ้า ร้านแขกหรือว่าร้านเอเซียเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นล่ะ แม่นุชก็มักไปร้านใกล้ๆ บ้าน ไปไกลกะค่าผ่านทาง ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะจ้า คือเก่าเลย นี่ ที่ขาดไม่ได้แม่นุชมักหลาย กรีนทีนะคะ ก็เป็นใบชาเขียวธรรมดาขนาด 500 กรัมนะคะ ราคาก็ยังเป็นราคาเก่าอยู่ อยู่ที่ 89.90 โครนนะคะ หรือว่า 314 บาท 65 สตางค์จ้า ตอนนี้ 1 Norwegian kroner กะอยู่ที่ราวๆ 3.5 แต่ตอนนี้เงินบาทกะแข็งกะอยู่ประมาณ 3.2 แต่แม่นุชกะใช้ค่ากลางๆ นะคะ อย่าว่าความหกเด้อ ลูกมาแต่โรงเรียนก็พากันกองกระเป๋าไว้หั่น แม่นุชบ่ทันได้เก็บอยู่ มาเบิ่งต่อจ้าว่าแม่นุชได้อิหยังมาอีกบัดนี้ แล้วแม่นุชก็ได้นี่ ปาล์มชูการ์นะคะ หรือว่าน้ำตาลปึกแบบบ้านเฮาเนาะ ขนาด 300 กรัมนะคะ Made in Thailand จ้ะ 27 โครนนะคะ หรือว่า 94 บาท 50 สตางค์จ้า นี่ เอาซื้อมาไว้ติดบ้านเวลาเฮ็ดขนมเนาะ นี่ผ่านไปจ้ะ แล้วก็แม่นุชได้อิหยังมาอีก แม่นุชได้หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ก็เป็น Product of Thailand เป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ถุงขนาด 400 กรัมแบบนี้จ้ะ ราคาค่อนข้างสิแพงอยู่ 39.90 โครนจ้ะ สำหรับหน่อไม้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่อแบบนี้ หน่อไม้ดองเจ็ดหน่อ 39.90 โครน 139 บาท 65 สตางค์จ้ะ 400 กรัมแหม แม่นุชสิซื้อมาต้มกับน้ำปลาแดก แล้วก็ใส่กะทิ ใส่ปลา กินกับขนมจีนเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้เส้นขนมจีนมานำ ยามบ่อยากเฮ็ดน้ำยาที่มันยากๆ เว้าแล้วก็หิว ก็เอาอันหน่อไม้เนี่ยไปต้ม เดี๋ยวลองแม่นุชสิเฮ็ดให้เบิ่ง มันเป็นสูตรต้มน้ำปลาแดก หรือว่าต้มน้ำปลาร้าที่แซ่บเนาะจ้ะ ผ่านไปจ้า แล้วแม่นุชได้อีหยังมาอีก แม่นุชได้นี่เป็น น่าจะเป็นของอินเดียล่ะจ้ะ เป็นผง บ้านเฮาเอิ้นผงกะหรี่เนาะจ้ะ ผงกะหรี่นะคะ ขนาด 400 กรัม เป็นโปรดักต์มาจากประเทศอินเดียนะคะ แม่นุชอันเลือกแบบเผ็ดหลายมาจ้ะ ขนาด 400 กรัมแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 49.90 โครนจ้า หรือว่า 174 บาท 65 สตางค์สำหรับผงกะหรี่นะคะ ถ้าจะไปหาซื้อเนาะ ผ่านไปค่ะ ต่อมาแม่นุชได้อีหยังอีกเนาะ แม่นุชได้นี่มาจ้ะ เกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังก็เป็นมาจากไทยบ้านเฮาจ้ะ อิมพอร์ตมาจากประเทศไทยนั่นเอง มีภาษาไทยนำ เกล็ดขนมปังว่าซั่น ห่อหนึ่งจักกรัมเนาะ 230 กรัมนะคะ อยู่ที่ 28 โครนจ้า หรือว่า 98 บาทนะคะ แม่นุชเอามาไว้เวลาเฮ็ดแบบไก่ชุบแป้งทอดอีหยังประมาณนี้ ของทอดเนาะ ดนๆ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินประมาณนี้จ้า ผ่านไปนะคะ แล้วแม่นุชได้อีหยังมาอีก แม่นุชได้นี่มาจ้ะ เป็นเม็ดผักชีนะคะ เม็ดผักชีซื้อมาห่อหนึ่งแบบนี้ก็ใช้ได้โดนๆ แต่ว่าแม่นุชน่ะซื้อมาแล้วเป็นจั่งใดวะติ สามีนาง <laughs> อันนี้สิเป็นอันชั้นวางเครื่องเทศ แม่นุชซื้อมาแล้วใส่ขวดโหล เป็นขวดรียูสจากกาฟงกาแฟ แล้วแม่นุชใส่ไว้ นางเฮ็ดแตกแม่จ้ะ เฮ็ดแตกแล้วนางก็ <laughs> ถิ่มเบิดเลย ก็เลยได้ไปซื้อมาใหม่เป็นเม็ดผักชี เวลาอันหมักนู่นหมักนี่ หมักไก่หมักอีหยังเนาะ ก็ต้องขาดบ่ได้ก็เมล็ดผักชีนะคะ เม็ดผักชีขนาด 100 กรัมแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 19.90 โครน หรือว่า 69 บาท 65 สตางค์จ้า ผ่านไปเนาะ ได้อีหยังมาอีก ได้มาหลายแนวอยู่เด้อจ้า นี่มื้อนี้ได้ฮอดผักกาดดองเปรี้ยวนี่ ตราที่พวกเราคุ้นเคยนะคะ ก็เป็น Product of Thailand มาจากอันประเทศไทยบ้านเฮาเนาะ ราคาอยู่ที่ 19.90 โครน 69 บาท 65 สตางค์นะจ๊ะ ผ่านไป แม่นุชน่ะอยากได้วุ้นเส้นที่มาจากไทยจ้ะ แต่ว่าหาแล้วกะบ่เห็น ก็เลยซื้อ สิเป็นวุ้นเส้นแบบนี้แหมจ้ะ เป็นเส้นแบบนี้มาจากจีนเนาะ ก็น่าสิแทนกันได้ มันก็มี 2 4 6 8 มีอันเป็นเฮ็ดเป็นห่อน้อยๆ น้อยๆ เอามาเฮ็ดไว้เวลาแบบอยากกินสุกี้ยามฉุกเฉินนู่นนี่นั่นอีหยังประมาณนี้เนาะ ห่อหนึ่งแบบนี้อยู่ที่ 27 โครนนะคะ หรือว่าอัน 94 บาท 50 สตางค์จ้ะ เขาก็สิมีเป็นห่อน้อยๆ น้อยๆ มา ขนาดอันรวมทั้งเบิดนี่ 300 กรัมจ้ะ ในแพ็คใหญ่แบบนี้เนาะ ผ่านไป มื้อนี้แม่นุชได้นี่มา นี่จ้ะ แม่นุชสิบอกว่า อันนี้จะเป็นเส้นแห้งมาจากเวียดนามเนาะ จะเป็น Product of Vietnam นะคะ แม่นุชสิบอกว่าเส้นแบบเนี้ยจ้ะ เป็นเส้นน้อยๆ แบบนี้ต้มเปื่อยเร็ว คือเส้นขนมจีนแบบบ้านเฮาเลย กะสามารถใช้แบบนี้แทนเนาะ ตกห่อหนึ่งอยู่ที่จักบาทวะติ ขนาด 400 กรัมแบบนี้นะคะ ห่อหนึ่งกะอยู่ที่ 27 โครนนะคะ หรือว่า 94 บาท 50 สตางค์เนาะ แม่นุชได้มาทั้งเบิดสามห่อจ้ะ ผ่านไปนะคะ บัดนี้พุ้น ได้มาหลายเลย ยังว่ามื้อนี้นะ <laughs> ดนๆ สิได้ไปซื้อมา อันนี้แม่นุชก็ได้ สิบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากอันที่จบหน้าฮ้อนไปละซื้อสะระแหน่แหมจ้ะ ปกติแม่นุชสิมีแปลงสะระแหน่อันที่เก็บเข้ามาไว้กะเริ่มแห้งเหี่ยวเบิดแล้วจ้ะ แม่นุชไปได้สะระแหน่น่าจะเป็นมาจากทางสเปนจ้ะ หอมบ่ค่อยคือบ้านเฮา สิออกในแนวอัน ออกความเป็นมิ้นท์ประมาณนั้นมากกว่าเนาะ เป็นสะระแหน่นะ น่าจะมาจากสเปนแหละแม่นุชว่า อยู่ที่เขาขายเป็นกำจ้ะ น่าจะประมาณ 80 กรัมนะคะ ต่อ 1 กำแบบนี้เนาะ อยู่ที่ 23 โครนนะคะ หรือว่า 80 บาท 50 สตางค์เนาะ โอ้ย คิดฮอดสะระแหน่เจ้าของเด้ อันนี้หอมแบบเป็นมิ้นท์นั่นล่ะจ้ะ มันบ่มีความเป็นสะระแหน่แบบไทยบ้านเฮาเท่าใด ผ่านไปนะคะ ได้อีหยังมาอีก แม่นุชก็ได้นี่เป็นผักชีไทยนะคะ ผักชีไทยขนาด 80 กรัมแบบนี้เนาะ เอามาจากไทยนั่นแหละจ้ะ 80 กรัม ราคาอยู่ที่ 25 โครนนะคะ หรือว่า 87 บาท 50 สตางค์ ยังว่าแพงแพง ได้ผักชีแล้วมื้อนี้แม่นุชก็ได้นี่ ได้อันขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นเหลืองแบบนี้ก็เป็น Product of Thailand คือกัน 80 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ 23 โครนนะคะ 80 บาท 50 สตางค์ สำหรับขมิ้นเอามาไว้เฮ็ดเวลาเฮ็ดน้ำยาปงน้ำยาปูนี่ อันนี้ก็สำคัญ ขาดจากครัวบ่ได้เนาะ มีความเป็นใต้ผสมอีสาน น้ำยาขมิ้นใส่ปลาร้าเด้แม่นุชนะ ผ่านไปจ้า บัดนี้ก็พริกจ้า พริกนะคะ อันนี้เป็นพริกแบบเขาใส่กระบะ น่าจะมาจากแถบสปงสเปน แม่นุชก็บ่ได้อ่าน เพราะว่าเขาเป็นกระบะ แล้วก็ตักชั่งกิโลเอาจ้ะ น้ำหนักอันที่แม่นุชได้มาอยู่ที่ 332 กรัมนะคะ 36.19 โครน หรือว่า 126 บาท 66 สตางค์นะคะ ราคาต่อกิโลเขาก็อยู่ที่ 109 โครนนะคะ สำหรับพริก 1 กิโลกะ 381 บาท 50 สตางค์ ก็ยังถือว่าถูกกว่าอันพริกที่มาจากกัมพูชา มาจากเวียดนามอยู่จ้ะ สำหรับพริกชี้ฟ้าแบบนี้ แม่นุชสิบอกว่าบ่เห็นนำเข้ามาจากไทย บ่ฮู้ว่าบ่ผ่านอัน ตรวจสารเคมงเคมีหรืออิหยัง แต่ว่าแม่นุชสิบอกว่าบ่เห็นพริกที่มาจากไทยแบบเนี้ยดนแล้วจ้ะ เพราะพริกที่มาจากแถบกัมพูชา แถบเวียดนาม เพื่อนบ้านเฮา เขาก็สิเฮ็ดเป็นแพ็คแบบเนี้ย 80 กรัมแบบเนี้ย แพ็คหนึ่งสิอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าบาท 20 กว่าโครนเนาะจ้ะ กิโลหนึ่งก็เกือบพัน 800-900 แม่นุชก็เลยว่านี่ ซื้อหมากพริกแบบนี้มาก็เผ็ดคือกันจ้ะ เผ็ดพอๆ กับพริกที่ซื้อมันพริกชี้ฟ้าที่มาจากแถบเอเชียนะคะ แล้วแม่นุชก็เว้าให้ฟังไปแล้วเนาะว่าอยากกินซุปมะเขือ อันนี้เป็นมะเขือที่ มะเขือม่วงนะคะ ขนาด 500 กรัมเนาะ แพ็คหนึ่งแบบนี้ครึ่งกิโลนะคะ 500 กรัมก็อยู่ที่ 32 โครน หรือว่า 112 บาท แม่นุชสิเฮ็ดซุปมะเขือจ้ะ แม่นุชสิบอกว่ามะเขือแบบนี้ก็เฮ็ดซุปมะเขือแซ่บบ่แพ้มะเขือเปราะบ้านเฮา เพราะว่ามะเขือเปราะบ้านเฮาเนี่ย 80 กรัมก็สิอยู่ประมาณ 25 โครน หรือว่า 87 บาท 50 สตางค์เนาะ แม่นุชก็เลยเลือกที่จะซื้อแบบนี้มา แล้วก็ราคาถูกกว่าจ้ะ อันนี้ 500 กรัม 32 โครน 112 บาทเนาะ แล้วแม่นุชกะนี่สุดท้ายแล้วได้หมากนาวมานำ ดนๆ สิได้กินหมากนาวแบบบ้านเฮาแบบนี้เนาะ หมากนาวหน่วยน้อยๆ แบบนี้ ปกติแม่นุชสิกินหมากนาวหน่วยเหลืองๆ ใหญ่ๆ หรือว่าเลมอนนะจ๊ะ อันนี้กิโลกรัมละ 29 โครนนะคะ หรือว่า 101 บาท 50 สตางค์เนาะ แม่นุชได้มา 6 หน่วย 538 กรัมจ้ะ ราคาอยู่ที่ 15.60 โครน หรือว่า 54 บาท 60 สตางค์สำหรับหมากนาวจ้า แม่นุชก็เว้านู่นนี่นั่น แนะนำให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ นี่ให้เบิ่ง <laughs> นี่ ได้มาหลายอยู่จ้า มื้อนี้นี่ มะเขือม่วง เส้นเอยหยังเอย เครื่องเทศ หน่อมงหน่อไม้ เส้นขนมจงขนมจีน มื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ แม่นุชไปร้านเอเซีย ไปร้านแขกมา แล้วก็เอามาเว้า เอามาเมา เอามารีวิวให้เพื่อนได้เบิ่งกัน เพื่อสิเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรเนาะ ปลูกนั่นปลูกนี่ส่งมาขาย แม่นุชก็ได้แต่โอ้ย คิดฮอดบ้านเด้ เห็นแม่เห็นยายปลูกผักงามๆ อยู่โขงเจียมอยู่อุบล ก็คือที่แม่นุชลงในเพจคุณแม่ขาให้เบิ่งนั่นเนาะ ผักบ้านเฮานี่คือ ถ้าอยู่บ้านนอกแบบแม่นุชนะ ก็คือปลูกกินเองนะจ๊ะ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ของมาประมาณนี้ละจ้า กะฝากไว้นะคะ สำหรับ โอ้ แม่นุชเกือบลืม ลืมบอกจ้าว่าของทั้งเบิดที่ได้มานี่ นี่จ้ะ นี่ แล้วก็นี่ เบิดไปเท่าใด เกือบลืม อันนี้สำคัญเลย มื้อนี้เบิดไป 537.29 โครนนะคะ หรือว่า 1,880 บาท 52 สตางค์ 1 โครนกะเท่ากับ 3.5 ไทยบาทนะคะ ร้านนี้เขาบ่เก็บค่าถุงพลาสติกจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละ แม่นุชก็เอามาเมา เอามาเว้า เอามาเพื่อสิเป็นประโยชน์ หรือว่าเพื่อสิให้ความบันเทิงอิหยังก็ว่ากันไป มีอิหยังก็แนะนำแม่นุชเข้ามาจ้า ฝากเพจคุณแม่ขานะคะ สำหรับทางเฟซบุ๊กก็ไปฟอลโลว์กันได้ แล้วก็คุณแม่ขาชาแนลนะคะ มีอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ให้กำลังใจด้วยการฟอลโลว์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บาย